สวัสดีครับวันนี้กลุ่มผม จะมา ถ่ายทำวิดีโอคลิปเรื่องไข้หวัดใหญ่ สองพันสิบ นะครับ
เอาล่ะ สวัสดีครับผมโจครับ
สวัสดีครับผมนัทครับ
นะครับวันนี้เราจะมานำเสนอกับเรื่องไข้หวัด
ไข้หวัดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ ครับ
แล้วแล้วรู้ไหมครับไข้หวัดใหญ่สองพันสิบเป็นยังไงครับอาการแล้วก็ที่มามาไงครับ
คุณโจอยากรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ตามผมมาครับ
ได้ครับ
อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ผมกลับจากเม็กซิโกมาไปทำธุรกิจน้ำมันร้อยล้านนะพันพันล้านเลยไม่ไหน ครับเรื่องมันเป็นไรเป็นค่ายปวดหัวไอ้ไม่ยุดเลยนี่ว่าไปหาหมอนี่ไปหาหมอกัน รอรีบมารอรีบมา รีบยังไม่มารีบยังไม่มา รีบยังไม่มา
เออโอเคแค่นั้นแหละพอดี เราต้องเลิกคบเพื่อนอ่ะ
อ้าวเลิกคบทำไมวะ
เราใช้มันไปซื้อยำมันซื้อบะหมี่เลิกคบเลย
เพราะอะไรอ่ะ
สั่งยำมาม่าได้ยำวุ้นเส้น แม่งคนละยำ
ไอ้บ้าอย่าไปเลิกคบกันเลย
เออเนี่ย แล้วมีวันหนึ่ง เราอ่ะได้ยินข่าวว่ามีสุสานเฮียไงเราต้องไปถ่ายรูป พอฟิล์มไปล้างแค่นั้นแหละตกใจ
ทำไมวะ
ไม่เจอภาพถ่ายวิญญาณนะ
เจอ
ลืมใส่ฟิล์ม เออ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปแล้ว
ไปไหน น้องกีฬา
เอามาสิ
พร้อมครับ
เอามาสิ
ฮะ
เอามาสิ
เออ
ไปชั้นไหนครับ
ทำไมในลิฟต์มันร้อนจังวะ
ไปชั้นไหนเฮ้ย
เฮ้ยไปไหนไม่บอกว่า
ชั้นสามครับ
เออ
เออ
ให้มันรู้บ้างเฮ้ย
เออ พวกนี้แม่ง
เฮ้ยเป็นไรวะ
แม่งไร้ไร้มารยาทนะ
เป็นไร
เฮ้ย
เป็นไร
เฮ้ย เป็นไรวะ
จะแปลงร่างปะวะ
แม่งแม่งโคตรถอยเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยแค่นี้ก่อนนะเพื่อนเราไม่สบาย เฮ้ยเพื่อนหายเป็นไรวะ
ไม่ค่อยสบาย
จริงไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยเป็นหนักเลยใช่ไหม
หลายวันละ
เออเดี๋ยวเราจะพานายอ่ะไปหอหมา
เฮ้ย
หาหมอ
เออ มาเพื่อนค่อยๆยืน
ไปที่ไหนอ่ะ
สามเก้า ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเราพาไปหาหมอไปถึงแล้ว เฮ้ย นายที่เจอในลิฟต์เมื่อวันก่อนนี่หว่า
ใช่สิ
ไม่สบายใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เพื่อนเราเป็นหวัด
เอ้าทำไมไม่เป็นอย่างอื่นล่ะสกสขผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกนี้
ใช่เป็นหวัดเนี่ยไม่สบาย
โอ้
เราว่านะที่พวกนายเป็นหวัดกันอย่างเงี้ย ต้องติดใจคนที่มันไอในลิฟต์เขาก่อนแน่เลยมันไปไหนแล้วล่ะ
ไปวัด
ไปทำบุญแล้ว
เออตาย
ตายแล้วปัดโทเราถือว่าเดี๋ยวเรารอหมอเรียกก่อน เดี๋ยวครับหมอ
อ่าสวัสดีครับ เป็นเป็นอะไรครับ
รู้สึกว่าเป็นหวัดนะครับปวดหัวตัวร้อนรู้สึกเจ็บคอด้วยแล้วมีอาการจะอยากจะอาเจียน
งั้น เดี๋ยวหมอขอดูชีพจรหน่อยครับ อ่า ขอแป๊บนึงครับ อ่าครับผม อ่าสองสามวันนี้ได้ไปโดนใครจามใส่หรือว่า เจอผู้ที่มี
อ๋ออ๋ออ๋อ ใช่แล้วครับหมอ เมื่อวันก่อนนี้ ขึ้นลิฟต์ครับแล้วมีคนนึงมันไอจามใส่ น่าจะเป็นสาเหตุได้ใช่ไหมครับหมอ
อ๋อได้ครับได้ นั้นยังไงเดี๋ยวก็รอเดี๋ยวหมอวินิจฉัยโรคแป๊บหนึ่งครับ
อืม ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับผมครับ เชิญรอแป๊บ
จบพอครับ หาหมอแล้วหมอตรวจเรียบร้อยเดี๋ยวเราเราเราฟังนะว่านายเป็นโรคอะไรนั่งก่อน เออ
อ่าทุกคนครับ
อ้าวหมอ ครับ
ครับครับสวัสดีครับ จากผลตรวจของทุกคนนะครับหมอคาดว่าทุกคนได้เป็นไข้หวัด สองศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ แต่ไม่ต้องตกใจครับ หมอมียาให้ครับ หมอคิดว่าทุกคนน่าจะติดไข้มาจากเพื่อนของคุณ จากที่เล่ามาในลิฟต์ครับ
มันตายไปแล้วเอง
ไปสบาย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวหมอสั่งยามากินก็หายแล้ว เออ จริง กัน
เฮ้ย ทำไมนายไม่เป็นล่ะ
อ๋อ นายพวกนายคงสงสัยกันแล้วสิว่าเป็นกันทุกคนแล้วทำไมถึงไม่เป็น เราอะมีวิธีเราออกกำลังกายทุกวัน มันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะพาไปดู อย่างที่คุณสงสัยกันว่าทำไมผมถึงไม่เป็นหวัด เพราะว่าผมออกกำลังกายทุกวันวันละอย่างต่ำสามสิบนาที การออกกำลังกาย นอกจากจะทำให้คนดูดีแล้วยังสามารถเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายในการป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วยไม่เชื่อลองไปดูซาร่ากับจอร์จสิ
ยอดมากเลยซาร่า โอ้มันเยี่ยมมากเลยจอร์จ
เฮ้ย
มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู yeah ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับ
แล้วคุณโจจากผมที่ได้พาไปดูโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ คุณโจว่าเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับผมแล้วผมรู้สาเหตุที่มาและปัญหาผม
อืมจริงๆแล้วมันก็เป็นไข้หวัดธรรมดาครับ ที่เกิดมาจาก หมู หรือว่านกในเม็กซิโกครับ เกิดการติดเชื้อเข้าสู่คนครับ ก็อาการก็จะมี อาการไอจามคลื่นไส้ท้องร่วงครับ หรือเป็นมากๆอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับ
ครับนั้นเราก็ควร ใช้วิธีป้องกัน จากเรื่องนี้ไปทำปฏิบัติใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อ่า ครับผมขอบคุณมากคุณนัทครับ
ครับสำหรับวันนี้จบแล้วครับ บ๊ายบาย
เจอ
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจ ของหวานของมันของขาวไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตาย ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายโกรธน้องครั้งใดต้อง